เพื่อนๆวันนี้ยายพินจะมาปลูกทุเรียน นี่เป็นทุเรียนชุดแรกที่ซื้อมาครึ่งปีแล้วไม่ตาย วิธีการยายพินเอาไว้ในนี้ใส่ตะกร้าไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งเอาน้ำรดไว้อย่างเงี้ย เห็นไหม เขาไม่ตายเขาอยู่ไม่ได้แต่อาจจะใกล้ตายแล้วก็ได้ใบแห้งแล้ว เราเล่นไม่ใช่แล้วเขาแตกยอดใหม่ วันนั้นยายพินไปเที่ยวมาเขาปลูกอะเขาปลูกอย่างเงี้ยเขาขุดแค่นี้น่ะพอแล้วเนี่ย แค่ประมาณลึกสามสิบเซนน่ะ
สามสิบเยอะไปยี่สิบป่ะ
ยี่สิบเซนเนี่ยแล้วก็ทุเรียนปลูกวิธีการปลูกก็เนี่ยทุเรียนใส่ถังไว้แล้วยายพินเจาะเจาะตูดตะกร้าไว้เฉาะแล้ว
เฉาะแล้วป่ะ เฉาะนี้ป่ะหรือว่า
แต่ไอ้นั่นตะกร้าหน่อย เราใส่ตะกร้าแล้วเรามันตรงรูปทรงแล้วนะพอเรามาถึงแล้วก็ซื้อถุงพลาสติกไอ้ว่าเราซื้อถุงเอาถุงพลาสติกออก ทองหยอดไม่ต้องยุ่งแล้วเดี๋ยวเราหาขี้กำฝอยใบไม้ใบไร่มาปลูกจ้ะมาใส่มาหมกไว้นี่ยายพินเอากาบมะพร้าวหมกไว้เนี่ย ค่อยๆประคองอย่าให้ดินแตก จ้ะเอาเอาตูดตูดแล้วต้องเอาออกเลยตูดแล้วเดี๋ยวรากมันชัยลงดินไม่ได้ข้างล่างมันเป็นหลุมถ่านเก่าไง ที่การปลูกน่ะเขาบอกทุเรียนน่ะมันรากมันต้องลอยอยู่ข้างบนจะจะไปขุดหลุมลึกไม่ได้ทุเรียนมันหายใจไม่ออกจะโอ้โหรากใหม่เพียบเลยเห็นไหม รากทุเรียนหรือรากหญ้า
รากใหม่ไม่ว่า
ขาวๆอะ
โอ้โหแม่เอ้ย
อะไร
แม่จะรอดไปดูทาง
รากแตกไง
แปะเลย
ทำไมอะ
แปะเลยแตกดินมันร่วนจัด
ยินจ้วนจะรากยาวไหมนะ
ไม่ยาวมีข้างบนลากอะ
รากมีแต่ข้างบนโอ้รากหญ้าสิหาว่ารากทุเรียน แต่เป็นหรือไม่เป็นเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูจ้ะ นี่แค่นี้แหละ
แค่นี้พอมันเขินเนี่ย
นี่เอาคลิปกันนี้แค่ก็หาคำฝอยหาอะไรมาหมกหมกโคนจ้ะหาหญ้าหาอะไรมา
อย่างนี้แหละมันเลยรอเอง
ให้ลอยๆเอากระถางตั้งล้อมรอบไว้ตอนเนี้ย ให้โคนเขาหายใจได้อย่างเงี้ยทุเรียนเขาหายใจทางรากจ้ะ คิดเอานะ
แต่ปกติต้นไม่มีไหนรอดเลยนะ
แต่ปลูกมาหลายปีแล้วปลูกมาไม่สี่ต้นแล้วปลูกมาเป็นสิบต้นตายทุกต้นจ้ะอ่ะแต่ตอนนี้เอาอันนี้กระถางล้อมไว้กันคนเดินเตะเดินชน แล้วก็เอากระถางกระถางบอนตั้งหลบฝางเลย อ้อม ต้องปรับพื้นให้มันเสมอกันที่ อ่ะมันต้องมีร่มด้วยนะทีแรกๆอ่ะมันไม่มีร่มมันอยู่ไม่ได้นะความชื้นมันไม่พอจ้ะ นี่ลพบุรีนะจ๊ะ
อืม
ตั้งนู่นหน้าข้างล่างอ่ะยกขึ้นมาตั้งล้อมให้หมดเลย
พอแล้วนี่ก็
เออมาเดี๋ยวฉันเดินเข้าไปเตะมันเนี่ยกระถางใหญ่ๆยกขึ้นมาน่ะ เออ ล้อมให้รอบเลยเนี่ยเนี่ยให้รอบอันนี้ด้วยเนี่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 ย เนี่ยอันนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยอันใหญ่ๆมาตั้งหลบหลบล้อมล้อมอ้อมเลยน่ะ นั่นน่ะข้างหลังแกน่ะ มันจะได้ไม่ฝังทางเดินฉันด้วย
พอไหม
อันนี้สักอันหนึ่งสิเนี่ยเล็กๆตั้งล้อมนี่สักอันนั่นน่ะตรงมือน่ะอันนั้นตรงมือนั่นก็ได้น่ะน่ะอิว อันนี้อันนี้แต่เนี้ยอะไรจะได้ไม่เข้าไปกวนในท้องหยอดมันจะได้ไม่วิ่งเตะที่ว่าเนี่ย
เดี๋ยวไม่มา
ดูได้ไหม ดู
มา
ไปไม่ได้แล้วแก
ไปเที่ยวมา มาเที่ยวมา
ด่าละฉลาดด้วยพ่อมชวนไปนาอยู่กับยายเร็วมา เฮียพินไปไปสวนมาที่ที่เมืองนนท์น่ะนะเขาเขาเอาไอเนี่ยทุเรียนนะทำเป็นโคกโคกจ้ะ เขาบอกว่าไม่ต้องขุดลึกจ้ะขุดลึกแล้วทุเรียนดินจะแน่นแล้วเขาจะตายจ้ะ เดี๋ยวไปหา อะไรมาหมกหมกหน่อย พอดีเขาบอกปลูกทุเรียนสามปีมีลูกเดี๋ยวยายพินขายบอนสามปีก็ได้กินทุเรียนแล้วขายทุเรียนต่อเลย ปลูกทุเรียนในป่าบอนยังเหลืออีกต้นหนึ่งนะเนี่ย อีกต้นหนึ่งปลูกตรงไหนดี เดี๋ยวขุดหลุมปลูกอีกต้นหนึ่ง จ้ะ จะเป็นเอากาบมะพร้าวอัดๆไว้แล้วก็ ไอ้ ตะกร้านี่ กันกันไว้เฉยๆนะ เดี๋ยวพอทุเรียนตั้งหลักได้ยายพินก็จะเอาออกแล้วเห็นไหม ยายพินดูเขาปลูกแล้วที่เมืองนนท์นะมันปลูกไม่ยากเลยจ้ะมันดูง่ายๆนะ มันง่ายๆสำหรับเขาแต่มันจะยากสำหรับเราเปล่าไม่รู้นะ ปลูกทุเรียนในป่าบอน หกหลงยายพินใบสวยจัง เดี๋ยวปลูกอีกต้นหนึ่งพักเหนื่อยก่อน ปลูกแบบนี้ไม่ได้บอกเพื่อนๆว่ามันดีนะ แต่ตอนนี้ ที่ยายพินเห็นมาเขาทำแบบนี้จ้ะเขาบอกแล้วตอนนี้พอเราทุเรียนเวลาทุเรียนรัดแล้วตอนนี้เราก็เริ่มถมดินถมดินเลาะเลาะเลาะไปเรื่อยๆจะเอาดินโถมโถมโถมขึ้นไปเรื่อยๆอะจ้ะ นั่นแหละแต่ถ้าเกิดเราถมแต่แรกเลยอะทุเรียนรากทุเรียนหายใจไม่ออกแล้วเขาจะตายจ้ะเนี่ย เขาให้ปลูกแบบเนี้ยเนี่ย แต่ยายพินยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรลงไปเลยนะเพราะว่าข้างล่างนี่มันเคยเป็นเตาถ่านเก่าจะดินมันหลวมอยู่แล้วเนาะ พินก็เลยอาศัยปุ๋ยจากตรงนั้นนะจ๊ะปุ๋ยจากไอ้นี่เลยไหลไหลไหลเลี่ยๆลงไปมั่งอ่ะเขาบอกทุเรียนใส่ปุ๋ยไม่ได้เดี๋ยวเขาจะตายจ้ะ พินก็เลยลองดูก่อนเนาะ แต่ยังไงจะอัปเดตให้ดูบ่อยๆนะจ๊ะ อีกหน่อยจะย้ายสวนทุเรียนจากนนท์มาไว้นี่แหละ โอ้ทุเรียนนี่น่ามีความสุขแต่เนี่ยอยู่ในดงบอนสวยๆแดงๆร้อน ยังไงยายพินก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกันนะจ๊ะ ให้กำลังใจกันบ้างจ้ะ ยายพินจะพามาดูบอนยายพินที่ว่า เอาน้ำขังไว้แต่ไม่ได้ทำตู้นะบอนโบราณเนี่ยเห็นไหม สีสวยมาก ตอนแรกยายพินไม่ได้ทำน้ำขังไว้เอาใส่เอารดน้ำเฉยๆ ใส่น้ำน้ำใส่ถาดกับใส่ทำเป็นแอ่งน้ำแล้วเนี่ยเอาพลาสติกปูนะเพื่อนๆเนี่ย ทำเป็นแอ่งทำเป็นบ่อแล้วก็พลาสติกรองบ่อปลารอง เพื่อนๆเห็นไหม คุณภาพมันดีกว่ากันเยอะเลยจ้ะเนี่ย เห็นไหม สีแจ่มโป้ดเลยพอเขาได้น้ำดีๆแบบเราน้ำขังไว้เขาอย่างเงี้ย จ้ะไป แล้วนี่ตูดตะกร้าทุเรียนที่ยายพินแกะออกเมื่อกี้เนี้ย ถ้าเราไม่เอาตะกร้าตูดออกเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่รากมันแน่นจ้ะ